สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ ค่ะมาเบิงเด้อค่ะมื้อนี้มื้อนี้แม่กำนันสิพามาเบิงความแออัดยัดเยียดของบอนสีแม่กำนันเด้อค่ะสำหรับตู้นี้เนาะ อ่ามาเบิงก่อนค่ะ อันนี้คือหนุมานอมพาที่เปลี่ยนกระถางไปมื้อนั้นเนาะเนี่ยเนาะ เห็นบ่ <coughs> งามเลยเด้ค่ะ ม่วงมงคลนะคะเนาะอันนี้คือม่วงมงคล อ่า นี่เห็นไหมคะบอนกาบ อันนี้บอนกาบเด้อ บอนนาญี่ปุ่นก็แอบมีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะบอนนาญี่ปุ่นนะคะ อันแม่กำนันให้เบิ่งหยังเนี่ยว่าสันเด้เพิ่นสิถามเนาะ แค่นี้แม่จ้า ตู้นี่แม่ คือดูความแออัดยัดเยียดของเขานะคะ เนี่ย <laughs> คือสิบอกว่าอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้า อันนี้ก็เอาบอนสีมาลบหนาวเนาะ บางส่วนแต่เก่าเขาก็อยู่นอกตู้ที่นี่พอเขาหนาวมาถ้า เขาเฮาเฮาอยากบ่อยากให้เขาทิ่มใบ ก็เลยเอามาลบในตู้จักน้อยพอดีตู้มันบ่พอแม่จ้าเนาะ เนี่ย เห็นความแออัดยัดเยียดเขาบ่ เบิ่งดู <laughs> ดูนะคะ นี่บอนสีลูกไม้สีชมพูสวยมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูความแออัดของตู้นะคะ ตู้แม่กำนัน <laughs> อันนี้เด้อจ้า เห็นบ่ค่ะ จะเฮ็ดแบบนี้เด้อ ถ้าผู้ใดมีพื้นที่มีตู้กะ อย่าเอามาแออัดยัดเยียดกันแบบนี้ค่ะ อ่าบอนสีเขาจะแย่งแสงกันนะคะ <laughs> แต่ว่าเราจำเป็นเนาะ อันสิให้พ่อกำนันเฮ็ดตู้ให้อีกก่อนจ้า ตู้บ่พอค่ะพี่น้อง ตู้บ่พอ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือบอนลูกไม้นะคะเนี่ย นี่ค่ะสีชมพูสวยมาก เห็นไหมคะ อ่าดูให้ชัดๆนะ อันต้นนี้สีชมพู สวยไหมคะ สวยใช่ไหมคะ แต่แน่น <laughs> แน่นไปใช่ไหมคะ อ่า ต้นนี้ก็สีชมพูนะคะ มาเลยมาฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้ อันนี้นะคะ จะให้ดูความแออัดยัดเยียดของบอนสีแม่กำนัน นี่ <laughs> เบื้องต้นนี้เด้อพี่น้อง เบื้องต้นนี้ ใบนี่กะสีแบบนี้เนาะ อุ้ย เบื้องเส้นใบเพิ่นเด้อ ค่ะ พื้นใบเพิ่นสีขาว เพิ่นกำลังกัดสีชมพูเด้นี่ เบื้อง เบื้องเส้นใบเพิ่นดำปิดเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ เนี่ย สะดือดำ อันนี้ มาดูใบนี้ทีนี้ สีเขียวแก่ อ่ะนะคะ แต่ใบนี้ค่ะพี่น้อง สีชมพูมาเลยจ้า เห็นไหมคะ สะดือก็ดำเหมือนเดิมเส้นเส้นใบดำเหมือนเดิมนะคะเส้นใบดำเหมือนเดิม อันนี้คือดอนเจดีนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ต้นเดียวกันเนาะเสน่ห์บอนสีเป็นยังสี่ละพี่น้อง อ่าก็จะ มีความแตกต่างมีความให้เฮาได้เบิ่งแบบว่า <laughs> อันนี้คือดูความแออัดของตู้นะคะตู้แม่กำนัน เบิ่งบอนลูกไม้อ่าสีเขียวนั่นบอนลูกไม้เด้อมาคาว่าลังสรรค์เด้อค่ะนี่อันนี้ใบนี้มาคาว่าลังสรรค์เนาะอ่ะแง่กันอยู่สักก่อนเด้อสัมพังได้ตู้ไม้เนาะ <laughs> ค่ะหลบๆอยู่ก็มีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนั้นคือหลบอยู่ใต้ <laughs> ไต่มูผู้ใดต้นน้อยก็อยู่ใต้มูเด้อผู้ใดต้นใหญ่เพิ่นก็สิอยู่เทิงๆแหม ต้นใหญ่ก็จะขึ้นมาสูงๆข้างบนหน่อยนะคะต้นเล็กๆก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ เออ อันนี้ก็คือบอนนำเข้านะคะนี่ มีอยู่สองต้นนะคะบอนนำเข้าของแม่กำนันก็สวยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบอนลูกไม้นะคะ อันนี้ต้นใหญ่ก็จะได้เปรียบหมูเนี่ยเนาะ <laughs> เพื่อนเอิเพื่อนเอิ้นว่าต้นใหญ่ก็ได้เปรียบหมูจักน้อยแหมได้อยู่เทิงหมูแหม ได้อยู่ข้างบนเนาะอันนี้สูงสูงได้รับแสงแดดอืม เห็นบ่ คือว่า ความแออัดเนาะอันนี้บอนลูกไม้เด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้นะหง หงสุวรรณนะคะเพื่อนๆต้นนี้หงสุวรรณนะคะนี่นี่หงสุวรรณนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือลูกไม้นะคะลูกไม้ที่เขาโตแล้วเขาก็จะมีความสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อ่าเป็นบอนนำเข้าอีกหนึ่งต้นนะคะนี่สีเหลืองๆอ่าเส้นกระดูกสีเหลืองสะดือสีดำก็ไม่ดำสักเท่าไหร่เนาะเป็นออกสีเปลือกมังคุดเนาะ อันนี้เนาะค่ะแต่ต้นนี้เด้อค่ะอันนี้บอนไทยนิยมนะคะ บอนไทยนิยมกับสตรอเบอรี่สตาร์ คือกันเด้อค่ะ แยกกันกระแทบจะบ่ออกเนาะ แต่ก็เขาก็มีอ่า สิ่งที่แตกต่างอยู่นะคะ <laughs> สำหรับไทยนิยมและสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ แตกต่างยังไงนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าแม่กำนันจะมาพูดให้ฟังนะคะพูด สู่ฟังนะคะ <laughs> คลิปนี้มาดูความแออัดยัดเยียดของบอนสีแม่กำนันซะก่อนเนาะ ตู้นี้เห็นไหมคะ เห็นไหมน่ะต้นน้อยๆต้นเล็กๆก็อยู่ข้างล่าง แบบแบบแออัดมากเลยอ่ะเพื่อนๆ อันนี้นี่ดูความสวยของ นี่เห็นไหมคะ อืม บอนสีลูกไม้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยนะต้นนี้สีชมพูอ่า ชมพูอมม่วงเนาะนี่ อาจจะสีชมพูชมพูหน่อยแต่ก็อมม่วงแอบอมม่วงนิดๆนะคะต้นนี้สวยมากค่ะต้นนี้ อ่าต้นนี้ก็สีชมพูมาเลยหวานหวาน ค่ะ แต่ต้นนี้เนาะ สีแดงค่ะวันศุกร์นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือวันศุกร์นะคะ ถ้าเขากลัดสีเต็มใบนะเขาจะเป็นสีแดงเลยนะคะนี่กระดูกกระดูกก็จะก็จะจางๆเนาะสีขาวขึ้นมานะคะ อันนี้เขายังกลัดสี ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะอันนี้คือวันศุกร์ยังไม่เต็มฟอร์ม ขนาดไม่เต็มฟอร์มนะยังสวยขนาดนี้เลยเนาะ ถ้าเต็มฟอร์มจะสวยขนาดไหน อ่าเสน่ห์ของบอนสีนะคะ ตอนแรกเขาก็จะ อ่า เป็นใบอีกสีหนึ่ง กัดสีแล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะให้เราได้เชยชม เชยชมเสน่ห์ของบอนสีเนาะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะเห็นความแออัดยัดเยียดของบอนสีแม่กำนันไหม <laughs> ค่ะแล้วจะให้พ่อกำนันทำตู้ให้ใหม่เนาะตู้ซื้อมาเท่าไหร่กับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะพื้นที่เท่าหน่อยเนาะ ค่ะอาจจำนวนบอนสีนี่แหละเพิ่นก็ใหญ่ขึ้น พอเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วเฮาเปลี่ยนกระถางที่ใหญ่ขึ้น รู้สึกว่าพื้นที่เพิ่นก็จะแคบลง เนาะค่ะ ถ้าบ่เอาไว้ในตู้แบบนี้ ก็บ่ก็บ่สวยเนาะเขาก็สิถิ่มใบเนาะค่ะแต่บางต้นก็บ่ได้เอาไว้ในตู้เนาะค่ะอันนั้นก็คือ ให้เขาลงหัวเนาะอันนั้นเฮารับได้เนาะ <laughs> อันนั้นเฮารับได้เฮาก็เอาเขาไว้นอกตู้แน่จะถิ่มใบอิหยังก็บ่ซีเรียสเนาะค่ะบ่ต้องไปซีเรียสนำ ก็คือก็มีอีกบางส่วนเนาะค่ะที่ ให้เขาถิ่มใบ มือละใบสองใบก็รู้สึกว่าจะบางตาไป บางบางเบาบางตาไปหลาย ไปมากเหมือนกันนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ เนาะค่ะอ่อนซ่อน เนาะค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ ดูความแออัดยัดเยียดของบอนสีนะคะที่เราแอบแอบไว้ในตู้ เพื่อหลบหนาว ให้เขามีใบที่สวยให้เราเชยชมตลอดปีนะคะอันนี้ก็คือบอนสีหน้าหนาวถ้าอยู่ในตู้เขาก็จะสวยๆแบบนี้นะคะถึงแม้จะแออัดยัดเยียดกันแต่ปกติแล้วเนี่ยถ้ามีตู้อีกเท่ากันนี่หนึ่งตู้ จะพอดีเลยนะคะจะพอดีเลย เพราะว่าต้นใหญ่เขาก็ อ่า เราจะได้แบบว่าไม่ชิดกันเกินไปนะบอนสีถ้าชิดกันเกินไปแสงเขาไม่พอนะคะเพื่อนๆเขาแย่งแสงกันเห็นไหมสังเกตไหมคะว่า เขาจะแย่งแสงกันแล้วเขาก็จะ มีขาขาที่ยาวมากอันนี้ ก็เนาะต่างคนต่างแย่งกันนะ อันนี้ก็ไม่ไม่แนะนำนะคะไม่โอเคนะคะไม่โอเคค่ะ ก็ถ้าใครมีพื้นที่และใครมีตู้หรือว่ายังไงก็อย่าทำแบบนี้นะคะอันนี้ <laughs> ถ้าใครไม่ซีเรียสเหมือนแม่กำนันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเนาะ ค่ะ ยังไงยังไงเขาก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมนะคะ อ่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ดูเพลินๆนะคะ มาให้ดูอาบอนสีที่มันแออัดยัดเยียดกันนิดนึงของแม่กำนันนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้แม่กำนันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ